สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวแอปตัวนี้กันครับ Power Amp Equalizer ครับ เป็นแอปที่ดีมากเลยครับ ถึงว่าตอนนี้ผมจะใช้ของฟรีของมันอยู่ เพราะว่ามันให้ทดลองใช้ฟรี 30 วันครับ ก็ตอนแรกผมก็ไปลองหาแอปหลาย ๆ ตัวเลยนะ ที่จริงเนี่ยผม อันนี้เป็นมือถือ Android นะครับ ผมไปหาแอปที่เป็น Equalizer มาหลายตัวเลยนะ แต่ว่าลองแล้วก็ไม่ถูกใจครับ ลองมาหลาย ๆ ตัวแล้ว เห็นเขาว่าแอปส้มตัวนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ว่ามันก็ดีในระดับหนึ่ง แต่พอเอาเข้าจริง ๆ นะครับ ผมเจอแอปที่ดีมากเลยครับ นั่นก็คือ Power Amp Equalizer ครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยว search ใน Play Store ให้ดูครับ แต่ว่ามันให้ใช้ฟรีแค่ 30 วันแค่นั้นนะ หลังจากนั้นถ้าเราอยากจะใช้เราก็เสียตังค์ให้มันครับ แพงอยู่นะครับประมาณ 200 บาท แต่ว่าไอแอปตัวนี้มันจะทำงานร่วมกับแค่ YouTube Music แล้วก็ Spotify เท่านั้นนะครับ แอปอื่นน่าจะใช้ไม่ได้ครับ ยังไงผมก็ต้องรอดูว่ามันจะมีการพัฒนาอะไรอีกหรือเปล่านะ นี่ครับ Power Amp Equalizer ครับ ตัวนี้ก็ตัวแอปมันก็ดูสวยเลยแหละ ตัวแอปมันสวยเลย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันดียังไงครับ เท่าที่ผมลองฟังดูนะ ก็คือปกติแล้วอะถ้าเราทำลำโพงบลูทูธมาสักตัวหนึ่งนะ มันจะมีการขาดแบบบางทีเราต้องการเสียงกลางที่มันชัดเจนใช่ไหมต้องการเสียงกลางที่มันชัดเจนหรือมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แอมเรามันปรับไม่ได้อะเพราะว่าแอมทั่วๆไปมันจะมีแค่ Equalizer เอ้ยไม่ใช่มี Equalizer ดิ มันจะปรับได้แค่เบส เสียงเบสกับแหลมแล้วก็volume เท่านั้นเอง มันไม่สามารถปรับความถี่อื่นได้อะดังนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้มือถือในการช่วยครับ นี่ครับ ก็เลยแนะนำตัวแอปที่เป็น Equalizer ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงจาก Spotify นะครับ ก็คือผมได้ทำการเปิดไว้แล้ว แล้วก็ใช้เพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันเนี่ย No Copyright Sound นะครับ แล้วก็ลองฟังดูนะครับว่าเสียงมันจะแตกต่างประมาณไหน ผมจะลองให้ดูเลย นี่ครับ เนี่ย อันนี้คือกรณีที่เราเปิดเพลงมันก็จะดังประมาณนี้นะ แต่บางทีถ้าเราอยากจะให้มันเพิ่มเบสนะ เนี่ย บางทีเราเพิ่มตรงมันก็เพิ่มได้อยู่นะ แต่บางทีมันไม่ตรงกับความถี่ที่เราต้องการนะ เราก็เลยเข้าไปที่แอปนะครับ Power Amp Equalizer คุณดู เนี่ย ผมจะ off Equalizer ก่อนนะ เนี่ยผมจะ off ทุกอย่างก่อน นี่เดี๋ยวให้ดูกันก่อน ตัวแอปมันสวยมากเลยนะ ให้ดูครับ ตอนนี้ผม off มัน เดี๋ยวเพลงไม่เล่นอีก ก็คือถ้าเรา on มันนะครับ เอาแนวนี้ดีกว่า จะได้ดูง่าย ดูเดี๋ยวผมจะลองเปิด Equalizer ให้ดูนะ ถ้าผมเปิดปุ๊บ เราก็จะสักเนี่ย เสียงเด้งขึ้นมาเลย เนี่ย ถ้าสมมติเราต้องการเสียงกลางนะ เราก็ปรับช่วง 1K เห็นไหม เป็นไง เน้นเสียงกลางก็อัดกลางเพิ่มเข้าไป เอากลางลดลง จริงๆมันไม่มีดีแค่นั้นนะ มันจะมีตรงนี้ด้วยครับ พวก limit นี่เป็นการเปิดป้องกันเสียงแตกเลย ถ้าเราอัดแรงๆมันก็จะไม่แตก แล้วก็ยังมีเบสตรงนี้อีกนะ นี่ เดี๋ยวเสียงเพลงมันดังไหมเนี่ย แหลมก็ได้ เนี่ยเห็นแหลมขึ้นมาเลย เนี่ยเบสนะ อยากได้เบสหนักๆใช่ไหม เป็นไง ขึ้นมาไหม เนี่ยเบสลดลง <coughs> แถมมันยังมีพวกอันนี้อีก ผมชอบ vision มันมากเลย ดู เป็นไง โคตรเท่ เนี่ย วิบวับวิบวับมากเลยครับ แล้วก็มันยังมีแค่นี้ไม่พอนะ มันยังมีเกี่ยวกับของพวกเกี่ยวกับ surround อ่ะ นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ surround เดี๋ยวผมปิด vision เนี่ย พวก vision นี่ครับ จะเลื่อนไปทางฝั่งของ surround ครับ surround ก็จะเป็นตรงนี้ครับ ถ้าผมเปิดเป็นฟังก์ชัน มันก็จะเนี่ย มันก็จะสามารถ ปรับแต่งอะไรได้อีกเพียบเลย นี่
พรีเมียมจะพาคุณเข้าสู่โลกของตัวเองกับเพลงที่คุณรักโดยไม่มีอะไรมาขัดจังหวะ
ดู นี่ off นะ พอผม on นะ
ไม่ว่าจะผ่อนคลายชิลๆหรือเร่งเสียงให้ดังสะใจ
เห็นไหม off
เปลี่ยน mood ได้ตามต้องการ
on
ด้วยการฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณาคั่น
ดังดีมากเลยครับ แต่ว่าแอปมันแพงไปหน่อย 200 ถ้ามันถูกกว่านี้ผมจะจัดแล้วแหละ
แตะแบนเนอร์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม
นี่ครับ สามารถปรับแต่งอะไรได้เยอะเลย ความถี่คุณจะเอาทั้งหมดเลยไหม หรือว่าจะเอาแค่ช่วงเสียงกลาง
คุณรู้ดีว่าตัวเองชอบโยกไปกับเพลงแบบไหน จะเสียเวลากดข้ามทำไม
แหลมแหลมจัดไปหน่อย
เตรียมมันได้เลยพรีเมียมให้คุณฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณาคั่น
เบาก่อน
ข้ามได้ไม่จำกัด
แล้วคือ มันจะมี
และดาวน์โหลดเพลย์ลิสต์ไว้ฟังแบบออฟไลน์ได้
เอาไอ้นี่ดับอีก ตอนนี้มันติดโฆษณาอยู่ใน Spotify ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อตัวเต็ม ไอตัว iPad นี่ผมเอามาตั้งโชว์ให้มันเท่ๆเฉยๆนะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกแค่เอามาตั้งโชว์เฉยๆ ให้มันมีวิบวับวิบวับแค่นั้นครับ โอเคเราฟังกันใหม่ นี่จะให้ดูว่าตรงนี้ครับ มันจะ บอกรายละเอียดเราเยอะมากเลย ถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ไม่ใช่อันนี้ นี่ตรงจุดๆตรงนี้ครับ มันจะบอกเลยว่าเราใช้กับอะไรอยู่นี่ ตอนนี้เราใช้กับ Spotify แล้วก็คือ เราจะมี DSP ในการปรับอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ เราเข้าไปแก้ไขในนี้ได้อีกอะ แล้วก็เหมือนมันจะแยก Output ได้ด้วยนะ Output ตรงเนี้ย ตอนนี้มันมาสำหรับบลูทูธเครื่องนี้ ตอนนี้แต่ว่ามันต้องเป็นตัวโปรครับ เหมือนว่ามันจะแยกบลูทูธได้ด้วยครับ คือมันจะให้จดจำค่าอะไรของมันเนี่ย สามารถเข้าไปตั้งค่าได้อีกครับ นี่ บลูทูธหรือว่าเราจะไปแก้ไขอะไรอย่างละเอียดเนี่ยในเบสตรงเนี้ย เราสามารถปรับมันปรับได้เยอะเกินอ่ะ ถ้ามือใหม่นี่จะงงมากเลยขนาดผมไม่งงเหมือนกัน เนี่ย แล้วก็พวก sampling rate อะไรเนี่ย ได้เยอะมากเลยครับ ถ้าเราปรับแล้วปรับมั่วเราก็สามารถคืนค่าเดิมได้เลยนะ เนี่ย เป็นไง เดี๋ยวผมจะ off EQ ให้ดูนะ เสียงต่างกันเยอะเลย เป็นไง นี่ off นะ on นะ แหลมมาเลย แต่แหลมเยอะไป นี่ผมก็ว่าแหลมมันเยอะไป เบาๆหน่อย เพิ่มเบสหน่อย ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเราก็เลือก preset มันได้อยู่ จะเอาแบบไหนเลือกได้หมด
We got millions of reasons to let it all go.
โอเคนะ ไปลองใช้กันดูครับ ไม่แอปนี้ไม่ได้ยากอะไร ไปลองโหลดดูครับ ผมว่ามันโอเคเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดี